เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 นะครับ ภายใน 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเกิดประเด็นใหญ่สะเทือนวงการเกมกันหลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่สถานการณ์ของเกม Helldivers 2 ที่ซัดกันฝุ่นตลบระหว่างเกมเมอร์ Developer Publisher ได้จางลงไปนะ เรื่องใหม่ก็เกิดขึ้นอีกฝากฝั่งหนึ่งของวงการเกมครับ คราวนี้มันเกิดขึ้นกับ Microsoft Xbox กันบ้าง กับการประกาศปิดสตูดิโอที่พวกเขาถืออยู่ถึง 4 แห่งพร้อมกัน และเป็นสตูดิโอที่ค่อนข้างจะ high profile ด้วยครับสำหรับสตูดิโอแรกที่ถูกปิดลงในคราวนี้ก็ได้แก่ Tango Gameworks นะครับภายใต้ร่มธงของ Bethesda ที่เคยมีผลงานอย่าง Evil Within Ghostwire Tokyo แล้วก็ Hi-Fi Rush ครับกรณีของ Hi-Fi Rush เนี่ยเป็นเกมที่กระแสดีมากได้เข้าชิงรางวัล The Game Award เลยด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ในแง่บวกค่อนข้างจะกว้างขวาง The Evil Within เองก็เป็นเกมสยองขวัญที่คุณภาพดีแล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควรเลย สตูดิโอต่อมาก็คือ Arkane Austin ครับสำหรับสตูดิโอ Arkane เนี่ยเขามี 2 สาขานะครับ ก็คือที่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เมืองออสตินรัฐเท็กซัสของอเมริกา สาขาฝรั่งเศสเนี่ยเขาทำเกมอย่าง Dishonored ครับ แล้วก็ Deathloop ซึ่งก็เป็นเกมเยี่ยมๆทั้งคู่ ส่วนที่ออสตินเนี่ยเขาทำ Prey ซึ่งก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ แต่ว่ากระแสไม่ค่อยจะส่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ Redfall ครับ เกมผ้าป่าคว่ำเกมหนึ่งซึ่งเพิ่งจะวางจำหน่ายไปเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะ จะสังเกตเห็นได้ว่าทางออสตินเนี่ยน่าจะถูกมองว่าเป็นบ่อในสายตาของผู้บริหารครับ คือทำผลงานออกมาไม่ตรงตามเป้าทั้ง 2 เกมเลย แล้วมันยังตีความหมายถึงว่า DLC ต่างๆของเกม Redfall เนี่ยจะเป็นอันยุติลงอย่างเป็นทางการด้วยครับ ไม่มีการพัฒนาไม่มีการอัปเดตต่ออีกแล้ว และผู้เล่นที่ซื้อชุดพิเศษอย่าง Buyback Edition ไปนะก็จะได้รับการชดเชยในรูปแบบอื่นแทน ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ สตูดิโอที่ 3 ที่ถูกปิดไปก็คือ Alpha Dog ครับ พวกเขาอยู่เบื้องหลังการสร้างเกมมือถือชื่อ Mighty Doom ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ Roundhouse Game ครับ ซึ่งตั้งมาหลังจากการปิดตัวของ Human Head Studio ครับ จะถูกไปรวมกับ ZeniMax Online Studio ทีมที่ทำ The Elder Scrolls Online นั่นเองครับ หลังจากที่มีการประกาศปิดสตูดิโอรวดเดียว 4 แห่งเนี่ย ทาง Xbox เองก็ได้รับคำวิจารณ์ค่อนข้างจะหนักครับ มีแต่คนบ่นเสียอกเสียใจนะครับ เสียดายผลงานแล้วก็ทีมงานที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาพวกเขาบอกว่าจะมีการ lay off พนักงาน 1,900 คนโดยประมาณนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจำนวนที่ว่าเนี่ยมันรวม 4 สตูดิโอนี้ไหม หรือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งงอกเพิ่มขึ้นมาจาก 1,900 คนนี้นะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยไปถึงสถานะของ IP ต่างๆ ของแต่ละสตูดิโอด้วยนะครับ คนที่โดนหนักที่สุดก็ไม่พ้นฟิลสเปนเซอร์ครับนายใหญ่ของ Xbox ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ซึ่งเอาจริงๆ เราก็ไม่รู้เงื่อนไขภายในของเขานะครับว่าต้องเจอกับแรงกดดันอะไรบ้าง ไม่ว่าจากฝั่งผู้บริหาร หรือว่าทางฝั่งแฟนเกมนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังเป็นแค่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของ Xbox แต่ก็ยังต้องฟังผู้บริหารของ Microsoft อยู่ดี เพราะว่าตำแหน่งมันใหญ่กว่าเขานะครับ อย่างไรก็ตามครับ การที่ Xbox มีสตูดิโอผลิตเกมอยู่ในมือมากขนาดนี้ แล้วเป็นเวลานานขนาดนี้ แต่ตัวเกมที่ผลิตออกมาเนี่ยถือว่ามีจำนวนค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็กระแสไม่ดีด้วยคุณภาพก็มีปัญหาด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ครับ ก็หวังว่า Xbox จะสามารถกลับมาตั้งหลัก แล้วก็เข้ามาสู่สนามของการแข่งขันในวงการเกมเหมือนเดิมได้ก็แล้วกันนะครับ ประเด็นข่าวต่อมาครับเกม Hades 2 ครับ ภาคต่ออันยอดเยี่ยมของเกมอินดี้ขั้นเทพจากทีม Super Giant Games ที่หลายๆ คนรอคอยตอนนี้เปิดให้เล่นแล้วในรูปแบบ Early Access นะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ทะลักทลายมากด้วย ยอดผู้เล่นสูงสุดพร้อมกันเนี่ยมีจำนวน 100,000 คนนะฮะ นี่เกมเล่นคนเดียวนะ ไม่ใช่เกม multiplayer นะครับ และคะแนนรีวิวใน Steam ก็สูงถึงระดับ overwhelmingly positive ครับ ได้คะแนนมากถึง 96%ซึ่งทีมงานก็สัญญาว่าจะมีการอัปเดตต่อไปเรื่อยๆ ทั้งด้านฟีเจอร์ของเกมรวมไปถึงเนื้อเรื่องเนื้อหาของเกม จนกว่าจะถึงวันวางจำหน่ายที่แท้จริงครับ ก็เกมดีชื่อเสียงดีนะครับ ทีมงานมีเครดิตสูงนะ มันก็เป็นอะไรที่น่าจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มาที่ด้านข่าวสารวงการเกมไทยกันบ้างนะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ เกมอย่าง Magic Caster ครับ มี demo ให้โหลดลองเล่นใน Steam แล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เราจะต้องใช้เมาส์ในการร่ายเวทครับ วาดเมาส์ร่ายเวท พร้อมกับหลบหลีกการโจมตีของศัตรู ฟังดูน่าสนุกแล้วก็ท้าทายมากๆ ใครสนใจก็ไป Wishlist หรือว่าลองโหลด demo กันได้นะครับ อีกเกมหนึ่งก็คือ The Land Beneath Us ครับ เกมนี้วางจำหน่ายในสัปดาห์หน้าวันที่ 13 พฤษภาคม บนทุกแพลตฟอร์มครับ ผมได้ลองดูแล้วอันนี้สนุกจริงของจริง งานภาพดี ดีไซน์เกมเฟี้ยวมาก อย่าลืมหาไปเล่นกันนะครับ
Every corner ready to ruin your day. Master their moves to unleash your own brand of justice. You think it's just about moving tiles? Think again, pal. Each direction packs a punch, quite literally. First, a little jab, but soon enough you're slicing and dicing with every step. Once you're strapped in every direction, it's decision time. Choose your weapons wisely, upgrade or swap for a shinier arsenal. In the land beneath us, each weapon has unique abilities. Your choice could mean victory or defeat. But worry not, fearless adventurer. You can get some relics to enhance your run too. And just when you thought you had it all figured out, here comes the chip system. String together some moves like a pro and watch those chips deliver the goods. Ever seen a healing chip kick in just when you needed it most? Well, buckle up, because you're about to.
And here's the kicker, folks. It's roguelike. So every time you bite the dust, you're back to square one, collecting souls along with new weapons and chips. Just don't forget to harvest those souls and spend them wisely between runs. Don't hesitate to wishlist The Land Beneath Us now, and see you in the underworld.
แล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ Nintendo ได้เผยแพร่รายงานผลประกอบการของปีงบประมาณที่ผ่านมานี้ให้สาธารณะได้รับทราบกัน หลักๆเลยก็คือในปีที่ผ่านมาพวกเขาขายเครื่อง Nintendo Switch ไปได้ 15.7 ล้านเครื่องครับ สูงกว่ายอดที่ตั้งเป้าเอาไว้ที่ 15.5 ล้านเครื่องทำให้ในตอนนี้มี Switch อยู่ในตลาดทั้งหมด 141.32 ล้านเครื่องแล้ว ตามหลัง Nintendo DS ครับ 154 ล้านเครื่อง และก็ PlayStation 2 160 ล้านเครื่องอยู่ไม่ไกล ถ้าทำยอดได้ตามเป้าอีกภายในปีนี้ น่าจะเป็นอะไรที่จ่อคอหอยแล้วล่ะครับ เดือดมากๆเลยทีเดียว ส่วนถ้าพูดถึงเป้าของปีนี้เนี่ย ในปี 2024 Nintendo ประเมินว่ายอดขายของเครื่องน่าจะตกลง 14% และจะขายได้ 13.5 ล้านเครื่องเท่านั้น แต่ว่านะครับ การตั้งเป้าสูงขนาด 13.5 ล้านเครื่องกับเครื่อง Nintendo Switch ซึ่งมีอายุถึง 7-8 ปีแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยนะครับทำไมยังมั่นใจว่าเครื่องจะขายได้เยอะขนาดนี้ พวกเขามีทีเด็ดอะไรอยู่หรือเปล่า เช่น มีเกม title ใหม่ที่รอประกาศ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกัน สำหรับกำไรจากการขายเครื่องเนี่ย ทาง Nintendo เองก็ประเมินว่าปีงบประมาณนี้ยอดขายจากเครื่องน่าจะตกลง 38.9% หรือจาก 490,000 ล้านเยน เหลือแค่ 300,000 ล้านเยนเท่านั้นครับ ทางด้านซอฟต์แวร์นั้นเกมที่เพิ่งวางจำหน่ายในระยะหลังของพวกเขาก็ทำผลงานได้ไม่ธรรมดาครับ Princess Peach Showtime ทำยอดขายไปได้ 1.22 ล้านชุด Mario vs Donkey Kong ทำยอดขายไปได้ 1.12 ล้านชุด Super Mario Bros. Wonder เกมนี้ออกเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าขายเพิ่มได้ 1.5 ล้านชุด ทำยอดขายรวมทั้งหมดอยู่ที่ 13.44 ล้านชุด Super Mario RPG ขายเพิ่มไปอีก 0.17 ล้านชุด ยอดรวมขยับไปอยู่ที่ 3.14 ล้านชุดครับ ส่วนทำเนียบ 10 เกมขายดีที่สุดตลอดกาลของ Nintendo Switch นั้นมีความเคลื่อนไหวนะครับ อันดับเนี่ยอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่ แต่จำนวนยอดขายคือโหดสัตว์มาก อันดับ 1 Mario Kart 8 Deluxe ครับ 61.97 ล้านชุดครับ อันดับ 2 Animal Crossing New Horizon 45.36 ล้านชุด อันดับ 3 Super Smash Bros. Ultimate นะครับ 34.22 ล้านชุด อันดับ 4 Legends of Zelda Breath of the Wild 31.85 ล้านชุด อันดับ 5 Super Mario Odyssey 27.96 ล้านชุด อันดับ 6 Pokemon Sword and Shield 24.27 ล้านชุด อันดับ 7 Pokemon Scarlet and Violet 24.92 ล้านชุด อันดับ 8 Super Mario Party 20.66 ล้านชุด อันดับ 9 Legend of Zelda Tears of the Kingdom 20.61 ล้านชุด แล้วก็อันดับ 10 New Super Mario Bros. U Deluxe 17.45 ล้านชุดครับ ขายอะไรกันนักเนี่ย ส่วนกำไรจากผลประกอบการทั้งหมดของ Nintendo ในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 528,900 ล้านเยน สูงขึ้นกว่าปีก่อน 4.9% ยอดขายสุทธิทำไปได้ 1,671,000 ล้านเยน สูงขึ้นกว่าปีก่อน 4.4% ครับ แปลเป็นเงินไทยนะครับ ปีงบประมาณที่ผ่านมาของ Nintendo ที่เพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อเดือนมีนาคมนี้เนี่ย พวกเขาทำกำไรไปที่ 1.2 ล้านล้านบาทโดยประมาณครับ แต่ว่าข่าวใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คงไม่พ้นการประกาศความคืบหน้าของ Nintendo โดยคุณชุนทาโร่ ฟุรุคาวะครับ ประธานคนปัจจุบันที่แจ้งใน Twitter ไว้ว่าเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ Nintendo จะมีการจัดงาน Nintendo Direct ครั้งใหญ่ประจำปีขึ้นมา โดยจะเน้นไปที่เกมซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2024 นี้เป็นหลัก และจะยังไม่มีการพูดถึงเครื่องเกมรุ่นใหม่ของพวกเขาในงานนี้ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องเกมรุ่นใหม่ที่ว่านี้ทายาทของ Nintendo Switch 2 เนี่ยจะมีการเปิดตัวภายในปีนี้อย่างแน่นอน การที่ท่านประธานออกมาพูดแบบนี้ก็แปลว่าของจริงเนี่ยน่าจะใกล้แล้วนะครับ ผมเดาว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องมีการเปิดตัวก่อนวันวางจำหน่ายจริงอย่างน้อย 6 เดือน เพื่อให้คนเนี่ยได้เตรียมพร้อมหยอดกระปุกกัน แล้วก็มีการบิ้วไฮกระแสกันพอสมควร ถ้าเขาจะยังไม่เปิดตัวเครื่องเกมในช่วงกลางปีนี้ จังหวะที่น่าจะทำได้ดีที่สุดก็คือกันยาตุลาพฤศจิกา 3 เดือนนี้นะฮะ และวันวางจำหน่ายของ Nintendo Switch 2 จะเป็นช่วงไม่เกินมีนาคมปีหน้า ผมคิดว่าเขาน่าจะทำแบบนี้ครับ คือภายในสิ้นปีนี้เนี่ยน่าจะมีการประกาศลดราคาเครื่อง Nintendo Switch อย่างเป็นทางการนะครับ ในปัจจุบันนี้เครื่อง Nintendo Switch ที่อยู่ในตลาดเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 โมเดลก็คือรุ่น OLED นะฮะราคาขาย 350 เหรียญ รุ่นธรรมดาราคาขาย 300 เหรียญ แล้วก็รุ่น Lite ราคาขาย 200 เหรียญ แต่ละรุ่นเนี่ยน่าจะมีการปรับลดราคาลงประมาณ 50 เหรียญ หรือไม่ก็มีการจัดชุด bundle หรือว่า line limited พิเศษอะไรออกมาครับ เพื่อเป็นการช่วยดันตัวเลขยอดขายของปีที่เขาตั้งไว้ค่อนข้างสูงที่ 13 ล้านนิดๆเครื่องนะครับ พร้อมกับเปิดตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ไปด้วยเลย แล้วก็วางขายมีนาคมปีหน้าครับ ผมคิดว่ายุทธศาสตร์ของเขาน่าจะเป็นแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการข่าวประจำวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ